เชิงวิชาการประจำปี 2557 ในวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นก็ขอให้ทุกฝ่ายร่วมสนับสนุนรัฐบาลนำพาประเทศพ้นความขัดแย้งและขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าพร้อมกับยืนยันนะคะว่ากำลังหาทางแก้ไขปัญหาความเห็นต่างกรณีการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 ค่ะ นอกจากคำยืนยันว่ากำลังหาทางแก้ไขปัญหาความเห็นต่างกรณีการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงถึงความจำเป็นที่ต้องดำเนินการตามราชกิจจานุเบกษานะคะ โดยกรณีกระทรวงพลังงานประกาศให้ยื่นเรื่องขอสำรวจสัมปทานและจะสิ้นสุดในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนแต่ละรายละเอียดนั้นสามารถพูดคุยหารือและตกลงเปลี่ยนแปลงในบางส่วนตามข้อเท็จจริงได้ค่ะ
อ๋อผมไม่คุยก็เป็นเรื่องของเดี๋ยวให้ทางกระทรวงพลังงานไปหาทางพูดคุยกันให้เรียบร้อยนะคืออะไรถ้ายังมาถึงผมเนี่ยผมสุดท้ายแล้วล่ะนะผมต้องเป็นคนตัดสินตอนสุดท้ายตอนนี้ก็ยังมีช่องทางพูดกันอยู่ ก็ ถ้ายืนยันเปิดมันเปิดไปนะก็ตามกติกาเดิมบางส่วนก็คือเปิดนะเปิดไปแต่มัน อะไรล่ะข้อตกลงต่างๆมันมีการเปลี่ยนแปลงได้บางส่วนไม่ใช่เหรอไอ้แปลง 3-4 แปลงที่เป็นแปลงใหม่นะแปลงเก่ามันเปิดมันไม่รู้มันเปิดมาหลายรอบแล้วนะ ก็มันเปิดได้ไม่ได้เดี๋ยวไปคุยกัน
และระหว่างการสัมมนาเชิงวิชาการประจำปี 2557 กรณีการประกาศใช้พรบข้อมูลข่าวสารของราชการปี 2540 ประจำปี 2557 นายกรัฐมนตรีปาฐกถาพิเศษเรื่องข้อมูลข่าวสารกับความโปร่งใสในการบริหารงานภาครัฐนะคะ โดยสาระสำคัญส่วนหนึ่งระบุว่าปี 2558 เป็นปีที่ทางรัฐบาลจะนำพาประเทศให้พ้นความขัดแย้งและขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าซึ่งทุกภาคส่วนนั้นต้องร่วมมือกันเพื่อพัฒนาประเทศพ้นวิกฤตต่างๆ นายกรัฐมนตรียังย้ำนะคะว่าจะวางรากฐานในอนาคตให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อปกป้องข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐไม่ให้ได้รับผลกระทบจากความผิดพลาดและปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน พร้อมระบุนะคะว่าขณะนี้ไทยไม่ใช่ประเทศสังคมนิยมหรือรัฐประหารเต็มร้อยจึงไม่อยากใช้วิธีการหรือว่าใช้อำนาจโดยไม่จำเป็น และได้ชี้แจงถึงแนวทางปฏิรูปว่ามี 3 ระดับหากปฏิรูปไม่ทันกรอบเวลาตามรถแมพก็สามารถทางรัฐบาลใหม่สานต่อไปได้ค่ะ